สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูพุทธาอีกเช่นเคยนะครับ รายรายวิชาคณิตศาสตร์นะครับ กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ รหัสวิชาคอควายหนึ่งสองหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับ ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องการเรียงลำดับจำนวนนับไม่เกิน หนึ่งพัน สี่ถึงห้า จำนวนนะครับ เราไปดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันเลย อันนี้คือหัวข้อที่เราจะเรียนรู้ในวันนี้การเรียงลำดับจำนวนนับไม่เกิน หนึ่งพัน นะครับ สี่ถึงห้า จำนวน จุดประสงค์การเรียนรู้นะครับ ข้อที่หนึ่ง นักเรียนสามารถเรียงลำดับจำนวนนับไม่เกิน หนึ่งพัน สี่ถึงห้า จำนวน ข้อที่สอง นักเรียนสามารถใช้เหตุผล ข้อที่สามนะครับ นักเรียนสามารถสื่อสารและสื่อความหมายทางคณิตศาสตร์ ไปดูเนื้อหากันเลยนะครับ ตัวเลขแสดงจำนวนนับไม่เกินหนึ่งร้อยเด็กๆจำการ์ดใบที่หนึ่งใบที่สองใบที่สามใบที่สี่และใบที่ห้า เด็กจำไว้ดีๆ ว่า ในการ์ดแต่ละใบ นะครับจะมีอะไรเกิดขึ้นนะครับไปดูกันเลย ใบที่หนึ่งใบที่สองใบที่สามใบที่สี่ใบที่ห้านะครับเขาบอกว่าเรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปมาก ดังนี้ นะครับคุณครูมีช่องให้เด็กๆได้เติม เวลาเราจะพิจารณา นะครับเราเรียนมาแล้ว ถ้าเลขสองหลักเราจะพิจารณาที่หลักสิบก่อน นะครับ พิจารณาที่หลักสิบก่อน ถ้าพิจารณาที่หลักสิบยังไม่ได้เราก็จะขยับมาที่หลักหน่วย เห็นไหมครับไปดูกันเลยนะครับนะครับคุณครูพิจารณาที่หลักสิบ อ่าสิบ อยู่ในหลักหน่วยอ่าหลักสิบนะครับมีค่าเป็นสิบ สี่อยู่ในหลักสิบมีค่าเป็นสี่สิบ เก้าอยู่ในหลักสิบมีค่าเป็นเก้าสิบ สามอยู่ในหลักสิบมีค่าเป็นสามสิบ เจ็ดอยู่ในหลักสิบมีค่าเป็นเจ็ดสิบเขาบอกว่าเรียงจากน้อยไปมากนะครับสิบมีค่าน้อยกว่าเพื่อน ถัดขึ้นมาก็คือสามสิบสี่ ถัดมาอีกก็คือสี่สิบห้า เจ็ดสิบแปดแล้วก็เก้าสิบ เห็นไหมครับง่ายไหมครับ ไปดูตัวอย่างถัดไปเลยนะครับ หรือ เราเรียงกันตรงข้าม ก็คือเรียงจากมากไปน้อยเมื่อกี้เราได้แล้วว่า สิบมีค่าน้อยที่สุด ถัดมาก็คือสามสิบสี่ สี่สิบห้า เจ็ดสิบแปด เก้าสิบแต่รอบนี้เขาบอกว่าเรียงจากมากไปน้อย อ่าเด็กๆคิดว่าการ์ดใบที่เท่าไหร่จะขึ้นก่อนเพื่อน เมื่อกี้คุณครูพาพิจารณาแล้วนะครับ ใครตอบได้ครับ อ่าเก้าสิบการ์ดใบที่สาม ถัดมาก็คือการ์ดใบที่หนึ่งเห็นไหมครับเจ็ดสิบแปดถัดมาก็คือเป็นการ์ดใบที่สี่ สี่สิบห้า แล้วก็ใบที่สอง สามสิบสี่ใบสุดท้ายก็คือใบที่ห้าสิบครับง่ายมากเลยใช่ไหมครับ การเรียงลำดับจำนวนนับไม่เกิน หนึ่งพัน นะครับ โดยที่เลขโหลดในหลักร้อยมีค่าไม่เท่ากัน เมื่อกี้เราเรียนถึงหลักสิบ คุณครูพามาพิจารณาหลักสิบรอบนี้นะครับ รอบนี้เราจะพัฒนากันเราจะไปดูที่หลักร้อย ว่าเป็นยังไงนะครับ เขาบอกว่าเรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปมาก นะครับ เด็กๆมาพิจารณาที่หลักร้อยนะครับมีห้า สี่ สอง สาม แล้วก็พิจารณาที่หลักร้อยเหมือนเดิม ห้าในหลักร้อยมีค่าเป็นห้าร้อย สี่ในหลักร้อยมีค่าเป็นสี่ร้อย สองในหลักร้อยก็สองร้อย สามในหลักร้อยก็สามร้อยเด็กๆก็เห็นนะว่าห้าร้อย สี่ร้อย สองร้อย สามร้อย อ่าพอเรามาพิจารณาเขาบอกว่าจากน้อยไปมาก ค่าที่น้อยก็แสดงว่าสองร้อย น้อย ถัดมาก็จะเป็น มากขึ้นมาอีกก็เป็นสามร้อยมากขึ้นมาอีกก็เป็นสี่ร้อยมากสุดก็คือห้าร้อยแต่เที่ยวนี้เขาบอกว่าเรียงจากน้อยไปมาก แสดงว่าค่าสองร้อย อ่า เมื่อกี้คุณครูอธิบายแล้วนะครับ เห็นไหมครับมีสามหลัก มาพิจารณาที่สามหลักอ่ะเราไปก่อนเห็นไหมครับเมื่อกี้คุณครูพูดไปแล้ว ว่าห้าอยู่ในหลักไหนสี่อยู่ในหลักไหนนะครับ อ่าเมื่อกี้คุณครูพูดไปแล้วนะครับอ่าเราก็พิจารณาอย่างนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็จะสามารถเรียง ได้ว่า อ๋อห้าร้อยยี่สิบเจ็ดนะมีค่ามากที่สุดและ สองร้อยสี่นะมีค่าน้อยที่สุดเห็นไหมครับเด็กๆก็จะเห็นแล้ว เพราะว่าเราจะใช้หลัก ในการพิจารณาก็คือพิจารณาที่หลักร้อยถ้าเลขสาม สามหลัก อ่านะครับ กรณีหลัก ร้อยไม่เท่ากัน เราก็พิจารณาได้เลยนะครับไปดูคำตอบที่ได้ นะครับ ก็สองร้อยสี่ สามร้อยสามสิบห้า สี่ร้อยห้าสิบสามเสร็จแล้วก็เป็นห้าร้อยยี่สิบเจ็ดเห็นไหมครับง่ายมากเลยใช่ไหมครับง่ายมากๆเลยอ่ะสรุปนะครับ การเรียนการเรียงลำดับจำนวนนับ สี่ถึงห้า จำนวน อ่าเด็กๆเห็นคีย์ไหมครับเขาบอกว่าให้หาจำนวนที่มากที่สุด แล้วก็ค่อยไปหาจำนวนที่น้อยที่สุด ถ้าเราเจอสองจำนวนแล้ว เราสามารถเปรียบเทียบจำนวนที่เหลือ โดยการเรียงลำดับจำนวนจากมาก ไปน้อยหรือจากน้อยไปมาก นะครับ เด็กๆจำหลักไว้หลักการไว้นะครับว่าเราต้องหาค่าที่มากที่สุดไว้ก่อน แล้วก็ไปหาค่าที่น้อยที่สุดเราค่อยมาเปรียบเทียบจำนวนที่เหลือนะครับอ่าคุณครูมีแบบฝึกหัดให้นะครับแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดหก นะครับกิจกรรมวันนี้ครับคำสั่ง ให้นักเรียนนะครับเรียงลำดับจำนวนต่อไปนี้จากน้อยไปมาก อ่าเห็นไหมครับ อ่าให้เด็กๆเรียงนะครับเรียงลำดับจากน้อยไปมากสามข้อ เสร็จแล้ว คุณครูเพิ่มพิเศษให้อีก อ่าเป็นการทบทวนว่าเด็กๆเข้าใจจริงหรือไม่ เออนะครับ ไม่ยากนะครับให้เด็กๆเติมตัวเลขที่หายไป ตัวเลขที่หายไป อ่ จะเติมยังไงอ่ะตัวอย่างข้อที่หนึ่งนะครับ เขาบอกว่าเติมตัวจากน้อยไปมาก ห้าร้อยแปดสิบเอ็ด ห้าร้อยเก้าสิบเก้า จากห้าร้อยเก้าสิบเก้าถึงเจ็ดร้อยสี่สิบสามเด็กๆคิดว่าจะเติมตัวไหน อ่าคุณครูถาม หกร้อยได้ไหม เจ็ดร้อยได้ไหมครับ หกร้อยห้าสิบได้ไหมครับ อ่า ค่าตั้งแต่ห้าร้อยเก้าสิบเก้า ก็คือห้าร้อย หกร้อยขึ้นไปจนถึงค่าเจ็ดร้อยสี่สิบสองเด็กๆสามารถนำมาเติมได้เลยนะครับตรงนี้ เช่นเดียวกันข้ออื่นๆนะครับอ่าสำหรับ คลิปนี้นะครับอ่าคุณครูให้เด็กๆกลับไปทบทวนถ้ายังไม่เข้าใจนะครับ แล้วให้เด็กๆกลับมาทำ แบบทดสอบที่คุณครูเตรียมไว้ให้ นะครับสำหรับ ในคลิปการสอนในชั่วโมงนี้นะครับคุณครูพุทธาก็ขอจบลง ไว้เท่านี้นะครับแล้วเราเจอกันในชั่วโมงหน้านะครับสวัสดีครับ